เราเคยถามเพื่อนเราเหมือนกันว่ายูเชื่อไหมว่าแบบมีจริง เขาก็ตอบเลยว่าแบบถ้ายูศรัทธาแล้วยูเชื่อว่าท่านมีจริงนั่นแปลว่าท่านมีจริงจบ
ธรรมเนียมในอินเดียเองเนี่ยไม่ว่าคุณจะบูชาเทพอะไรก็ตามแต่ก็มักจะต้องบูชาพระคเนศก่อนพูดง่ายๆก็คือเหมือนเป็นเทพสามัญประจำบ้านหรือเทพสามัญประจำครอบครัวครับเพราะว่าคุณจะทำพิธีกรรมอะไรจะเริ่มต้นกิจการการเรียนอะไรเนี่ยก็ต้องบูชาพระคเนศทั้งนั้น
ทุกเช้าตื่นมาก่อนออกไปทำงานต้องบูชาท่านโอมศรีคเนศายานมหา สวดบูชาพระพิฆเนศพระศิวะพระแม่อุมาพระแม่ลักษมีแล้วก็อาจจะมีการเปลี่ยนน้ำถวายน้ำในทุกวันแล้วก็ถวายพวงมาลัยบ้างตามโอกาสเคยมีบางคนบอกว่าขอพรให้ตายก็ยังไม่ได้สักทีไม่รู้ทำไมในส่วนของเราค่ะ เราจะรู้สึกว่าองค์เทพท่านนะคะอย่างพระพิฆเนศเนี่ยต้องขอพรซ้ำๆพูดย้ำๆให้รู้สึกว่าอยากได้จริงๆ อันนี้เรื่องที่หลายคนไม่รู้เขาวิฆเนศพิฆเนศเนี่ยแปลว่าอุปสรรคด้วยความที่ท่านเป็นเทพแห่งอุปสรรคเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าเราจะเจออุปสรรคอะไรก็ตามท่านจะสามารถขจัดให้เราได้หมด
ในอินเดียเนี่ยเรารู้จักพระพิฆเนศในฐานะที่เป็นเทพเจ้าแห่งอุปสรรคและความสำเร็จแต่ว่าของไทยเนี่ย เราเชื่อมโยงพระพิฆเนศกับงานศิลปะซึ่งอันนี้จริงๆแล้วในอินเดียเนี่ยเดิมเนี่ย เทพเจ้าที่มีบทบาทเกี่ยวกับศิลปะการศึกษาเนี่ยคือพระสุรัสวดีพอของเราเนี่ยเป็นพระราชนิยมมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หก นะครับพระพิฆเนศก็เลยกลายเป็นเทพเจ้าของศิลปะคนจำนวนหนึ่งเนี่ยก็เลยที่เขาทำอาชีพเกี่ยวกับความบันเทิงงานแสดงศิลปะหรือการศึกษาเองเนี่ยก็เลยเคารพพระคเนศซึ่งอันนี้เป็นคติที่เกิดขึ้นในบ้านเรา ถ้าพูดไปถึงตัวแก่นแท้เนี่ยเอาจริงศาสนาฮินดูซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการนับถือพระคเนศเนี่ยนะครับก็คือการเคารพธรรมชาติพระคเนศนะครับพวกเทวีทั้งหลายพระนารายณ์นะครับสุริยเทพแล้วก็พระศิวะห้าองค์เนี่ย represent ธาตุห้านะครับพระคเนศนี่คือธาตุน้ำการบูชาเทพเจ้าก็คือการบูชาธรรมชาติในบรรดารูปสัญลักษณ์ของเทพเนี่ยพระคเนศจะเป็นรูปสัญลักษณ์ที่สะท้อนปมทางจิตใจของเรามากเพราะว่าท่านเป็นคนก็ไม่ใช่เป็นสัตว์ก็ไม่ใช่ไม่รู้เป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงแม้ว่าจะดูเผินๆเหมือนผู้ชายนะไม่รู้เป็นเด็กหรือเป็นผู้ใหญ่เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วพระคเนศนี่ก็คือ ภาวะก้ำกึ่งของเราอะแต่ถ้าเราก้าวข้ามภาวะก้ำกึ่งนี้ได้อะเราก็จะไปสู่อะไรบางอย่างที่เราเรียกว่าความสำเร็จรูปลักษณ์เทพเจ้าของฮินดูเกือบทั้งหมดนะครับมันสะท้อนอะไรบางอย่างที่มันอยู่ในใจเราคนโบราณก็จะมองสิ่งเหล่านี้ในฐานะที่มันเป็น สัญลักษณ์เราอยู่ในโลกปัจจุบันเนี่ยเราอธิบายความจริงด้วยภาษาที่เราเรียกว่าวิทยาศาสตร์เราก็บอกเลยว่าเวลาฝนตกมันเกิดการควบแน่นอะไรเงี้ยใช่ไหมฟ้าผ่าก็คือประจุไฟฟ้าอันนี้มันเป็นภาษาวิทยาศาสตร์แต่ถามว่าคนโบราณก่อนหน้านั้นก็เจอปรากฏการณ์เนี่ยเขาไม่ได้อธิบายด้วยภาษาแบบเนี้ยเขาก็อธิบายด้วยสิ่งที่เรียกว่าเทวตำนานมันเป็นแค่เรื่องของการเปลี่ยนไอตัวพาราไดม์หรือเปลี่ยนไอตัวการใช้ภาษาที่จะอธิบายความจริงมากกว่า อินเดียเองเชื่อว่าพระพระพิฆเนศเนี่ยมีคุณลักษณะที่สำคัญประการหนึ่งก็คือ ท่านไม่โกรธก็เลยเป็นเทพเจ้าที่ทุกคนเข้าถึงได้เด็กๆเข้าถึงได้ศิลปินอินเดียเนี่ยก็เลยเริ่มก่อนนะครับอาจจะดัดแปลงท่านให้อยู่ในรูปที่มันดูน่ารักแล้วศิลปินไทยเนี่ยก็เห็นเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยกลายเป็นเทพเจ้าที่มีคนเอามาดัดแปลงเนี่ยมากที่สุด
ॐ गं गणपतये नमो नमः।
คนรุ่นใหม่เนี่ยเวลาดีไซน์บ้านหรือว่า interior ครับทุกอย่างที่ตั้งอยู่ในห้องหรือในพื้นที่บ้านเนี่ยจะต้องมีความเข้ากันองค์พระก็เช่นกันครับเราตั้งใจจะให้องค์เทพของคารวะทุกองค์เนี่ยตั้งอยู่กลางบ้านได้อย่างสวยงาม
เหมือนเวลาเราเลือกซื้อเทวรูปมันต้องเกิดจากความชอบก่อน เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเกิดจากความชอบเราจะรู้สึกว่าเราอยากเข้าหาเราอยากไปไหว้เราอยากบูชาที่อินเดียค่ะในงานคเนศจตุรถีจะมีรูปลักษณ์ที่หลากหลายมากบางปีเป็นสไปเดอร์แมนบางปีเป็นสตีฟจ็อบส์ท่านเป็นอะไรก็ได้ท่านไม่ซีเรียสมันเหมือนมา joy ๆกันสนุกสนุก
สิ่งหนึ่งที่คนไทยอาจจะค่อนข้างสับสนเนาะ ก็คือเราไม่ค่อยแยกนะครับระหว่างสิ่งที่มันเป็นวัตถุศิลปะงานศิลปะ นะครับกับรูปเคารพคือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าสร้างพระคเนศเพื่อการเป็นรูปเคารพมันมีเกณฑ์ของมันคือสัดส่วนนี่เป็นเรื่องศักดิ์สิทธิ์นะสำหรับโลกโบราณเพราะมันสะท้อนระเบียบของจักรวาลเช่นทำไมต้องตัวอ้วนคือแน่นอนเป็นเรื่องความอุดมสมบูรณ์เป็นเรื่องของจักรวาลที่กว้างใหญ่ไพศาลแล้วก็เป็นเรื่องของสติปัญญาสิ่งหนึ่งที่เรากลัวคือเรามักจะกลัวผิดเอ๊ะจะขาดอันนี้ได้ไหมของเนี่ยต้องครบไหมเพราะฉะนั้นผมก็จะบอกเลยว่าเออถ้าเรามีความไว้วางใจแล้วเราเข้าใจแก่นของมันเนี่ยนิดๆหน่อยๆเนี่ยอันนี้ไม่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 ใช่เรื่องใหญ่เลย
โลกยุคปัจจุบันเนาะที่ทุกอย่างค่อนข้างไปเร็วครับทุกคนมีเป้าหมายมีสิ่งที่อยากทำให้สำเร็จต้องแข่งขันกับคนอื่นอะไรเงี้ยสิ่งที่สำคัญที่สุดในการใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขก็คือความสงบในจิตใจครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการบูชาองค์พระหรือว่าองค์เทพต่างๆเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ทำให้ ระลึกถึงสิ่งนั้นตลอดเวลาครับ
มันมีอยู่แล้วค่ะการที่เราพยายามทำอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ว่าระหว่างทางมันก็ต้องมีจุดที่ท้อถ้าเราหันกลับมาไม่เจอใครเรารู้สึกว่าเลิกทำก็ได้นี่หว่าแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเรารู้สึกว่าเราพยายามแล้วเราก็ขอพรองค์ท่านไปด้วยเหมือนเราเรามีคนที่เป็นหลังบ้านนะคะคอย support เราอยู่ในแง่ของจิตวิญญาณ
มนุษย์ก็ยังมีปมมันเดิมอะฮะคือต่อให้โลกมันเปลี่ยนไปแค่ไหนเนี่ยวิทยาศาสตร์อาจจะตอบเรื่องพวกนี้ได้หมดไหมตอบด้วยจิตวิทยาสมัยใหม่ตอบอะไรมันก็ตอบได้ประมาณนึงอะฮะคือมันก็จะมีกลุ่มคนที่เขารู้สึกว่าโลกมันไม่ได้มีแค่นี้อะเพราะฉะนั้นเขายังรู้สึกว่าตำนานเนี่ยมันยังมีความหมายต่อเขาเพราะมันสามารถอธิบายโลกที่ไม่ได้มีแค่เพียงสิ่งที่เขาสัมผัสได้ด้วยประสาทสัมผัสเท่านั้น
การมีอยู่จริงหรือไม่มีอยู่จริงอะค่ะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนแต่ละคนต้องใช้วิจารณญาณเราเคยถามเพื่อนเราเหมือนกันว่าเชื่อหรือเชื่อไหมว่าแบบมีจริงเขาก็ตอบเลยว่าแบบ you เชื่อไหมถ้า you ศรัทธาแล้ว you เชื่อว่าท่านมีจริงอะนั่นแปลว่าท่านมีจริงจบเราเราไม่สามารถไปทำลายล้างความเชื่อคนอื่นได้ค่ะถ้าเราเชื่อเชื่ออะไรสักอย่างมากจนเกินไปมันจะเป็นความงมงายแต่เมื่อไหร่ก็ตามเรามองว่าคำว่าศรัทธาค่ะมันยังมีคำว่าปัญญาเหมือนอยู่ในในตัวด้วยอะค่ะ
ถ้ามองว่า เทพเจ้าคือ ธรรมชาตินะครับถ้าพูดอย่างนี้ก็ต้องมีอยู่จริงครับเพียงแต่ว่าเวลาเรามองธรรมชาติเนี่ยมนุษย์ในโลกสมัยใหม่มองมันในฐานะประโยชน์ใช้สอยแต่คนโบราณเนี่ยก็รู้จักธรรมชาติเหมือนเราอะแต่เขามองคนละแบบกับเราแค่นั้นเองคือมองว่าเฮ้ยน้ำเนี่ยเราใช้ก็จริงนะแต่เราต้องเคารพเพราะเขายิ่งใหญ่กว่าเรากับสองก็คือถ้ามองเรื่องนี้เป็นเรื่องของพลังงานรูปเคารพเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะมันมีพลังงานเข้ามาได้ไหมอ่ะพูดอย่างนี้ก็อาจจะเป็นไปได้หรือว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยมันสะท้อนอะไรบางอย่างของจิตใจเราอะส่วนเทพจะมีแบบหน้าตาแบบนี้จริงๆเลยไหมเนี่ยผมตอบไม่ได้ผมคิดว่าอันนั้นมันขึ้นอยู่กับแต่ละความเชื่อมากกว่าอืม